ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ ห้า สิงหาคมนะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดทักษะภาษากัน ติ๊งๆ เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดทักษะภาษาขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำหน้าต่อไปของเราได้เลยนะคะ ทำจนใครที่มีงานค้างหรือว่าไม่ได้ทำหน้าไหนนะคะ ลูกสามารถที่จะทำในทุกๆหน้าได้เลย เราจะทำกันจนถึงหน้าที่ ห้าสิบสาม นะคะ เราจะทำกันถึงหน้าที่ เราจะทำกันจนถึงหน้าที่ ห้าสิบสาม เด็กๆทำไปทีละหน้าทีละหน้านะคะ ไม่ต้องกลัวนะว่าจะทำไม่ถูก เพราะว่าทุกอย่างที่อยู่ในแบบฝึกหัดเราเรียนกันมาหมดแล้ว แค่นี้สบายสบายมาก มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำหน้า สี่สิบสี่ นะคะ อันนี้นะคะ หน้าที่ สี่สิบสี่ จะเป็นการเติมตัวเลขไทยในช่องว่างให้ตรงกับคำ อันนี้อ่านว่าอะไร ก็ให้ลูกเติมตัวเลขไทยลงไปนะคะ มีด้วยกัน ห้า ข้อนะคะ ให้เติมตัวเลขไทยลงไปนะคะ ให้สอดคล้องกับคำนะคะ ที่เขาให้มาแล้วก็ดอกไม้ที่เขาใส่มาในแจกันนะคะ ต่อไปหน้าที่ สี่สิบห้า เขียนตัวเลขไทยจากภาพลงในดอกไม้ให้ถูกต้องนะคะ ดอกไม้อันนี้ เขาให้ภาพเรามานะคะ แล้วก็ให้เราเขียนตัวเลขไทยลงไปให้ถูกต้อง เพราะฉะนั้น หนึ่ง จะต้องไปเขียนตรงไหน ต่อไป ข้อที่ สิบเอ็ด คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด คัดนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคัดตัวบรรจง เพราะฉะนั้นหนูต้องค่อยๆเขียนนะคะ ลูกค่อยๆเขียนคัดให้สวยๆ เหลาดินสอให้แหลม ดู ดี ดี มี ปู นา คัดเองนะ คัดให้สวยๆเลยนะคะ ดูดีดี มีปูนา ดูภูผา มาหาตา ภูผาหาปูนา อารี มาดูภูผา เขียนให้เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปแบบฝึกหัดบทที่สาม อื้อหือ สบายมาก เราเรียนบทที่สามกันไปจบแล้ว เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งเขาให้เราอ่านคำแล้วลากเส้นไปที่ภาพ อื้อหือ อะไรจะง่ายขนาดนี้ มาดูกันที่คำแรก คำนี้ อ่านว่าอะไรลูก กอไอไก่ไม้เอกไก่ใช่ไหมคะ เราก็ลากเส้นไป เอ้ย ขอโทษค่ะ เราก็ลากเส้นไปจุ๊บ ต่อไป ชออางอช้างไม้โทช้าง เราก็ลากเส้นไป จุ๊บ ที่เหลือเด็กๆลากเองนะคะ หน้าต่อไปเขาให้เราทำอะไรเนี่ย ขีดเครื่องหมายถูกภาพที่เป็นเพื่อนกันจากเรื่องเพื่อนกัน ให้ขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเด็กๆเป็นเพื่อนกับลูกช้าง เราก็ขีดเครื่องหมายถูกแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สาม เรียงประโยคที่เกี่ยวข้องกับภาพจากเรื่องเพื่อนกัน โยงประโยคที่เกี่ยวข้องจากภาพจากเรื่องเพื่อนกัน อันนี้เด็กๆก็อ่านนะ เด็กเด็กดู เด็กๆดูอะไรนะคะ แล้วก็ลูกก็โยง โยงเส้นนะคะ ต่อไป โยงภาพให้ตรงกับประโยค อ่า ภาพนี้คือภาพอะไรนะคะ เราก็โยงเส้นไปให้ตรงกับประโยค นะคะ นี่คืออะไร ภาพอะไร ภาพเด็กๆกำลังดูภูผาใช่ไหมคะ ก็เป็นอันนี้ เด็กๆดูภูผา โยงแบบนี้นะคะ ต่อไปเขาให้เราทำอะไรเนี่ย ดูภาพและตัวอักษรแล้วเขียนคำให้ถูกต้อง อืม เขาแกล้งเราอีกแล้ว เขาเอาคำมาสลับกันไปสลับกันมานะคะ ให้เรางงแต่เราไม่งง เพราะว่าเราเก่งเนาะ เราก็แค่เขียนให้ตรงกับภาพ หออางอหาง แค่นี้เองเนาะ คำอื่นลูกก็ทำเองนะคะ ต่อไปเติมคำตามภาพ คนนี้ใครคะ คนนี้ใคร ปิ้ว คนนี้พ่อใช่ไหมคะ ก็พออพอไม้เอกพ่อ คนนี้แม่ ลูกก็เขียนแม่ภูผานะคะ ลูกก็เขียนนะคะ เติมคำตามภาพนะคะ ส่วนด้านล่าง เด็กๆดู เด็กๆดูใครคนนี้ เด็กๆดูภูผา ลูกก็เขียนคำว่าภูผาไปนะคะ ต่อไปเติมตัวเลขไทย หกถึงสิบ ให้ตรงกับคำอ่าน อื้อหือ ง่าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่ไง หก เขาให้เราเติมตัวเลขไทยใช่ไหม เราก็ใส่เลขหก ปุ๊บ ต่อไปเลขอะไรนะคะ ลูกก็เติมเองเลยนะ เอาให้เสร็จเลย และสุดท้ายเติมตัวเลขไทยให้ตรงกับจำนวนในภาพ เราก็นับ ไม่ยากเลยเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ดอกไม้มี เจ็ด ดอก เราก็เขียนเลขเจ็ดไทย จุ๊บ ดินสอมีกี่แท่งเพื่อนมีกี่คนแล้วก็เขียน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 นับแล้วก็เขียนแค่นี้เอง ง่ายมากๆเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะทำเสร็จแล้วให้คุณพ่อคุณแม่แจ้งครูด้วยว่าลูกทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยก็มีงานเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย